ใช่ไหมใช่ไหม
คุณมาสมบัติดีสวัสดีน้องโอ๊ตนะครับผมวินนี่
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
เบิ่งไฟเลี้ยวกันรู้ดอก
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ชะลอแล้วนะลุงมาถึงแล้วนะลุงมาถึงแล้ว
อืม มาแล้วว่าสั่นชะลอแล้วนะคะรถชะลอแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วดีใจจังเลย ใช่นะคะใช่ทะเบียนสามสอง สามหนึ่งสองเจ็ด โอ้โห มาแล้วค่ะมาแล้ว เอ๊ดีใจนะคะมาแล้วค่ะ
ลุงมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วนะคะ
เย่เย่เย่ใช่ใช่
สวัสดีค่ะหนูนาหนูนาค่ะสวัสดีค่ะ
จะถึงไหมคะ
กกอกสเตชันสวัสดีค่ะลุงมาถึงแล้วนะคะ อืม เย่สวัสดีค่ะ ไป โอ้น้องน้ำมนต์โอ้โหไปหลายวันเลยน้องน้ำมนต์ตัดผมแล้ว
แล้วน้องโอมก็มาถึงเรียบร้อยเดินทางโดย
มาถึงแล้วนะคะ อืมครอบครัวลุงมาถึงแล้วนะคะน้องน้ำมนต์ตัดผม
เฮ้ย
ตัดผมใหม่ น้องไอเดียก็ตัดผมใหม่เหมือนกันโอ้โห น้องไอเดียตัดผมใหม่น้องน้ำมนต์ก็ตัดผมใหม่นัดกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยทรงผมหล่อมากเลย
เอ อ นัดกันหรือเปล่านัดกันหรือเปล่า
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ
อืม <laughs> เอาพี่เสือก็ตัดใหม่เหมือนกันโอ้โห ตัดผมใหม่สามคนเลย โอ้โห ตัดผมใหม่นะครับเขาบอกคล้ายกันกับของพี่เสือเลยเขาว่าอย่างนี้ น้องน้ำมนต์ <laughs> ยิ้มใหญ่เลย
เสือช่วยคืนนี้เข้าบ้านบ้าน จ้ะพามาถึงแล้วนะคะเอฟ
ทักทาย
ซี ปลอดภัยนะคะ
ทักทายกันนะคะ
ผมหล่อมากน้ำมนต์มาอยู่กล้องนี้แล้ว
ทักทายกันทักทายกัน
นี่ค่ะ
อุ้มตุ๊กตาด้วยนะคะ
นี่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 
มาแล้วค่ะมาแล้วน้องน้ำมนต์
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สี่ร้อยค่ะ
อ้าวตัดเมื่อวานเหรออ้าว
ตัดเมื่อวานพี่เสือตัดสองวันแล้ว
มา
น้องไอเดียก็ตัดสองวันแล้ว
ถือผลไม้
อืม
เสือไป
เกิดบัตรเวียสั้นเกิดบัตรเวีย
โอ้คิดถึง
เดี๋ยวน้องเอ็มจะเอาผลไม้นะคะไปให้ลุงกับป้าในบ้านเนาะ ขอบคุณมากเอฟ
มาแล้วแต่งเข้าบ้านแล้วนะคะ
ซี
มาแล้วมาแล้วจริงๆค่ะ ม่วนม่วนมาสั่น
ไม่ก้อนไม่ก้อน
คิดถึงคิดถึงมาคุยกันหน่อยสิวะติ
อันยังอันยัง
อืม
อ่า อ่ะสิบสี่ไหน อ้าวเหรอเลื่อนไปอีกแล้วเหรอ อ้าว ป๊าดเลื่อนไปเยอะจัง
เลื่อนนี่ยังก็
เลื่อนเปิดเทอมไปเป็นสิบสี่มิถุนายน
อ๋อ
สิบสี่มิถุนา
มาถึงแล้วค่ะลุงพลป้าแตนและก็ ลูกๆมาถึงแล้วค่ะ ก็หมอนุ่มคือแจงจังปังเลย ทำอะไรกับกล้องมาแจ้งจังปังเลยนะคะ อืม
โอเคนะคะ
ลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับ
ลุงกับป้าก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราก็ดีใจมากเลยค่ะ
บ้านแล้วครับ
เป็นภาพที่เรารอ
เราก็ดีใจมากเลยค่ะ
เป็นความคุ้นชินไปแล้ว
เพราะว่าเราจะได้ไปนอนที่กูทอง
มันเป็นความคุ้นชินไปแล้วนะไม่ว่าลุงกับป้าจะไปไหนเราก็ต้องมารอรับนะฮะ
นอนตรงนี้กี่วันน้องแอน
โอ้
มันเป็นความ
เอฟ ซีขอบคุณ
กี่คืนกี่คืน
เป็นความสุขของเราเนาะเราก็ตื้น
มากค่ะ ฮะ
กี่คืน
ตันดีใจทุกครั้งที่เห็นภาพแบบนี้ครับ
น้องแอน เฝ้าสองคืน
บอก
เวลาที่ลุงกับป้ากลับมา
เวียนเวียนผัดไหน
เวรผัดตอน ผัดตอนหกทุ่มออกเวรเมื่อคืน
เป็นแบบไหน
นะคะน้องแอนนอนอยู่ตรงนี้
อืม
บอก
นะน้องแอนไปเอานั้นมาตั้งตรงนี้น้องแอนก็นอน
อืม
ค่ะ
กับเปลี่ยนกับใครมั่ง
ฮะ
กับเสือเนี่ยบอก
เสือเสือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนอนโรงรถ
กลับตอนประมาณ
ผมก็เดินเข้าบ้านนะครับ
ประมาณเกือบห้าทุ่มเนาะเมื่อคืนป่ะเนาะ
คุณ
เมื่อคืนกลับห้าทุ่ม
นันทพัฒน์นะ
กลับห้าทุ่ม
แต่คืนก่อนนอนโรงรถตรงนี้แหละ
ครับ
เออปกติเสือก็จะนอนอยู่ตรงนี้
สวัสดีจ้ากดให้แล้วนะครับผมนะครับ
จ้ะแต่เมื่อคืนพี่ไทยมันนอกมาเปลี่ยน
ยูทูบเบอร์ก็มาเฝ้ารอลุงพล
สายตรวจไทยมันนอก พวกเราเป็นแค่รปภ
ลุงพลอยู่ในรถยังไม่ได้ลงมา
พอสายตรวจมาปุ๊บเรารีบเลิกเลยเพราะเราต้องให้สายตรวจ
ลุงอยู่ในรถ
เขาอยู่
ลุงอยู่ในรถอยู่นะ
แล้วก็ลุงปื๊ด
นะครับ
อยู่ทั้งคืนเลย
ลุงอยู่ในรถ
ลุง
ลุง
ยังไม่ได้
ฟื้นนอน
ปื๊ดน่ะ
ลงมานะ
หน้าบ้าน
โอ้โหเก่งมากเลยลุงปื๊ดน่ะ
แล้วหัวหัวหน้ารปภไม่มาตรวจเองนะหัวหน้าร
ครับ
หลับ
ปภหัวหน้ารปภหลับโอ้โห
หัวหน้ารปภหลับ
คุณปอนนะครับ
ฝ่ายนั่นฝ่ายธุรการ
ฝ่ายธุรการเหรอ
ฝ่ายธุรการหลับ
ถามพี่ไทยบ้านนอกหรือเปล่าเสียงกรนดังกับเพลงใช่ค่ะพี่ไทย
อืม ฝ่ายธุรการ ฝ่ายบริหาร
พี่ไทยนี่นี่ยูทูบเบอร์น่า
เกีย
ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาแล้วนะผม
รักมากเลยเอฟ ซี เนาะ เนี่ยค่ะยู
คอยดึง
ค่
ขอบคุณ
ทูบเบอร์บ้าน
ะ
สำหรับการกดไลค์นะครับขอบคุณที่
ลุงน่ะเขาน่ารักกันอย่างนี้นะคะ
คอยดึง
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
กระโดดเข้ามาใหม่นะอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะพี่เสือพาไปนะครับ
มารอรับลุงป้านะคะดูสิ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เสือพาไปนะฮะยูทูบเบอร์สายลุงพลนะตอนนี้ก็
โอ้โหนะคะน่ารักกันทุกคนเลย
คือครับ
มา
ตอนนี้ลุง
รถดับแล้ว
ถึงที่ลุงมาถึงมา
ลุงป้าก็
อ้าวไม่ได้ยินเสียง
ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ
ปิดประตูนะคะ
รถแล้วนะเสียงอืม
ลุงลงมาแล้วครับ
เรียบร้อยนะคะเพราะป้าก็เดินทางมาเหนื่อยเนาะ
สามวันนะฮะที่ลุงเดินทางไป
ลุงลงมาแล้วครับ
ป้าก็จะ
ที่
โอ
พักผ่อน้
แม่เข้าไปใส่
อ่าลุงก็
บ้าน
นะมัน
มาแล้วนะคะเนี่ย
ปู่ผ่องยะพา
วอร์ม
ค่ะ
นะฮะ
เครื่องนิดนึงนะครับ คุณฟ้อนสวัสดีครับ <laughs> ลุงนะ
ลุงกับป้าเดินทางมาปลอดภัยนะคะ เอฟซี นะคะเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนะคะ
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเหรอ
ครับ
การเดินทาง
ลุงก็เหนื่อยหน่อยนะ
นิกกี้ นิกกี้คือหูเมื่อ
เดี๋ยวลุงก็จะเดินเข้าหลัง
เขาถามว่า
ป่ะนี่นุก
บ้านนะ
ลุงฟื้นคือใครลุงฟื้นคือสามีของ
กี้นี่ฮะ
ครับ
ป้าคำใสนะฮะ
ลุงปื๊ดคือสามีของป้าคำใส
ลุงฟื้นลุงฟื้นลุงฟื้น
ปืนปืน
ลุงลุงฟื้น
ลุงฟื้น
สามีป้าคำใสนะ
ฟื้น
อ๋อลุงฟื้นเหรอ
พ่อฟื้น
ครับ
<laughs> ลุงปืนเชอะลุงปืน
ลุงฟื้นลุงฟื้น
พ่อฟื้นแกชื่อฟื้น
ชื่อปืน
ร้อยตำรวจโทฟื้น
ครับ
อืมหมวดฟื้น
อ๋อ
อดีตหมวดฟื้นนะฮะ
หมวดปืน
อ๋ออดีตหมวดฟื้น
ครับ
อันเดียวกันนั่นแหละหมวดกับร้อยโท
โอ้
แกเกษียณแล้วอืมก็เลยเป็นอดีต
โห
หมวดฟื้นนะคะ
เรียนอ่า
ตอนนี้ลุงมาแล้วอ่ะทุกคน
ฟอนสวัสดีครับ
อือฮึ
ถามว่าลุง
รักเธอสู้ๆครับ
สวัสดีค่ะลุง
เหนื่อยไหม
สวัสดีนะ
ลุงเหนื่อยนะ
อ่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ลุงเหนื่อยไหม
ะอืม
ลุง
ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์นะฮะ
ลุงเซเลย
<laughs> เซ
ลุง
ลุงเซ
ลุงคะ
ทำนามาเหนื่อยเซเลย
ลุง
ลุงเซ
นะ
อือฮึ
ลุงจะพักผ่อน
อืมม
<laughs> คุณ เอกาสิทธิ์ครับเอกสิทธิ์ตอนนั้นเป็นที่มีความรู้การนวดแต่เดี๋ยวนี้เป็นไร
แวะทานแล้วนะ อืมคุณลุงพาลูกแวะทาน
ลุงกินข้าวแล้วนะคะลุงกินไปกลับแล้ว
ไปแล้ว ชอบนะคนที่ มีความรู้ในการ
อืม
ลุงคะได้ข่าวว่าลุงน่ะไม่ปล่อยรถไถเลยนะ
นวดแต่เดี๋ยวนี้เป็น อืม
อ่ะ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 เราถอยนิดนึง
อ่ะตอนนี้
คะ อ๋อเป็นผลไม้ ค่ะ
นิกกี้หูเมื่อไปนี่นิกกี้นิกกี้รู้มือหูเมื่อแล้วหูเมื่อแล้ว
อ่า นิกกี้ มาแล้ว
อ่า
รู้แล้วรู้แล้วอ๋อรู้แล้วค่ะ
ตัวป่วนนะตัวป่วนนะฮะ ขี้ดื้อใหญ่ขี้ดื้อใหญ่
นิกกี้รู้ตัวแล้ว
แล้วป้าจันหอมมาถึงแล้วบอก
เออ
ป้าจันหอมมาถึงยัง
พี่หอมถึงหรือยัง
เห็นไหม
พี่เห็นพี่เห็นพี่จันหอมไหม
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่เห็นนะคะ
หลังบ้านเปิดได้แล้วเว้ย
นี่
ฮะ โอ้พิน แคนแล้วแคนล่ะ
โอ้ใครได้พินนะใครได้พินนะ มีน่าได้พิน
อืม
เอ๊ะทำไมกล้องเรามันมืดอ่ะ
เอ๊ะใครได้พินโอ้ เพิ่งจะได้พินเนาะ
หลังบ้านได้เปิดแล้วบอก
อืม
โอ้เปิดแล้วอ่าลุงนะคะ
ลง
ลุงลุงจะพักผ่อนเลยไหมอ่ะ
อ่าลุงพักผ่อนเลยดีกว่าเนาะ
โอเคนะ เอฟซี ทุกท่านคะลุงจะพักผ่อน นะคะลุงจะพักผ่อนเนาะ
เที่ยง เที่ยงเที่ยง เที่ยงไม่ใช่เที่ยงนะ
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
จันหอมยังไม่ถึงนะฮะ
พรุ่งนี้ก็มาดีพีทมาช่วงสิบโมง
ครับ
เตรียมตัวมาทุกคน
ครับ
พรุ่งนี้อะไรคะลุง
มาดิพี
มาชามาริพิษ
โอ้
รับซอง รับซองรับซองพรุ่งนี้
จ้า
ชามาริพิษมาสิบโมงนะคะ
พรุ่งนี้ชามาดิพีชพรุ่งนี้เราใส่เสื้อตัวชามาดิพีช
โอ้ยซื้อซาซามาริพิษเห็นเด้อค่ะเด้อ
นะคะ โอ้ยดูนิกกี้ดูนิกกี้ดูนิกกี้
อื่นสิได้ซองน้ำมู
นิกกี้คิดถึงลุงอ่ะ
นิกกี้รู้แล้วว่าลุงมา
ลุงนิกกี้คิดถึงลุง
นิกกี้รู้แล้วว่าลุงมานี่
ลุงเนาะ
อืม
เกี่ยวคิดถึงลุงเนาะ
ค่ะ
ครับ
นิกกี้คิดถึงลุง
สบายแล้วครับขอบคุณครับ ลุงก็มา
อืม
อ้าวใครมาใครมา
ทำงานเนาะ
อืม
ใครมาฝั่งนู้น
ไปตรวจ
อาหลงอาหลงกับ
ตัวไหนมาอีก
พ่อเลย
สายตรวจมาอีกสายตรวจไหนมาอีก
สายตรวจมา
อันนี้ทำคลิปหรือไลฟ์สดผม
ไลฟ์
ไลฟ์ด้วยทำคลิปด้วยค่ะ
เลย อืม
ลุงลุงพง
ดีใจเนาะได้เห็นลุงกับครอบครัวมานะคะ
ที่มีความ ลุงด้วยครับผม
ต่อไปป้ากับใสจะได้แชร์
ซีซีอ่าแล้วใครมาอีกใครมาอีก
ตีกลองเลย
โอ้นะคะลุงมาทุกคนก็
ได้พินได้แคนได้กลองมาชื่นชม
มาหาลุงกันหมดเลยนะ
ยินดีนะคะมาหาลุงค่ะมาหาลุง
ทุกคนตามมานะหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ
หน่วยเคลื่อนที่เร็วนะคะ
อืม
เอฟ ซี ถ้าลุงมาเนี่ยยูทูบเบอร์เราก็จะดีใจนะคะ
ครับ
เพราะลุงก็
เอาเอาคุณแม่อื
ไปทำนาหลายวันเนาะ
ม มามาคุณแม่เขาซ่องนี่เออ
เข้าช่องนี้
แม้กระทั่งแม่คำใสนะคะ
ค่ะคุณแม่เขาซ่องนี้ช่องใหญ่ช่องใหญ่เขาใหญ่อยู่
ก็ยังมา นะคะช่องใหญ่นะคะช่องใหญ่
อยู่ใกล้ๆนี้อืม
พ่อฟื้นสร้างอันช่องใหญ่เพราะว่าข้ามคืน
จ้ะ โอ้
อืม
นั่นแหละ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ลุงกับครอบครัวมาถึง
แย่หนูหนูก็เปลี่ยนเวรตอนหกทุ่มนะคะ
บ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด
พ่อพื้นแกก็อยู่ทั้งคืน นะคะกับพี่ไทยบ้านนอกนะคะไม่รู้สลบตอนไหนไม่รู้เรื่อง
กระดิ่งให้กับกกอกสเตชันด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ใกล้จะถึงพัน subscribe แล้วค่ะ
ไทยบ้านนอกเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้ ก็ฟื้นอยู่
เออ
ก็
ตรงนั้น
ดีใจนะคะที่ลุงกับครอบครัวมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยจ้า
มีคนขับมาก็ขับรถมาเมื่อนะครับ คุณพรใจนะครับ สวัสดีครับหมอหนุ่ม
รับชมใหม่คลิปหน้านะคะ
สบายดีนะครับสวัสดีครับ
จ้า